สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการสร้าง Category นะครับ หรือหมวดหมู่นะครับ ให้กับเว็บไซต์ประจำตัวอาจารย์ผู้สอนของเรานะครับ ทุกครั้งที่เราล็อกอินมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการแก้ไข เราต้องเลือก Customize this page ก่อนนะครับ หรือแก้ไขหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถทำการแก้ไขในหัวข้ออื่นๆได้นะครับ ถ้าเราไม่เลือกทำการแก้ไข เราจะไม่สามารถทำการแก้ไขหรือเพิ่มอะไรได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่ Site Administration นะครับ ในแถบ Site Administration นะครับ ให้เราเลือก Course จากนั้นเลือก Manage Course and Category ครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ Course Category นะครับ ให้เลือก Create New Category นะครับ Parent Category นะครับ ในส่วนนี้ให้เราเลือก Top นะครับ ด้านบนสุด เราจะไม่ให้ Category ที่เราสร้างขึ้นไปอยู่ใน Category อื่นๆนะครับ สร้าง Category Name นะครับ กำหนด Category Number นะครับ Category Name นะครับ เวลาเราสร้าง เราอาจจะสร้างให้สื่อกับหมวดหมู่ของรายวิชาที่เราจะสร้างนะครับ อย่างเช่น ปีการศึกษานะครับ หรือกลุ่มรายวิชาที่เราใช้สอนนะครับ Category ID Number ตรงนี้เราอาจจะใส่เป็นรหัส Category อะไรก็ได้นะครับ Description นะครับ ปล่อยว่างไว้ จากนั้นคลิกที่ Create Category ให้เรากลับมาดูในหัวข้อ Course Category จะสังเกตว่าจะปรากฏ Category ที่เราสร้างขึ้นอยู่ใน Course Category นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการสร้างคอร์สขึ้นมาใหม่ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ